สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาฟังคลิป Random กันนะคะ หัวข้อวันนี้คือคู่อริของคุณตอนนี้เขามองคุณอย่างไรนะคะ คู่อริของคุณตอนนี้เขามองคุณอย่างไร อ่า ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ อ่า ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกคอมเมนต์นะคะ กดกระดิ่ง กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ มาดูกันดีกว่าว่า คู่อริของคุณตอนนี้มองคุณยังไง เอ่อ ทุกคนมีอริศัตรูหมดเลยค่ะ อยู่เฉยๆเนี่ย ถ้าเขาจะเกลียดนะ ยังไงเขาก็เกลียด แล้วถ้าเขาเกลียดน่ะ ต่อให้คุณทำดีแค่ไหนนะ เขาก็เกลียดคุณเนาะ ทุกคนมีศัตรูหมดแล้วนะคะ อ่า เรามาดูกันดีกว่าว่าคู่อริศัตรูของคุณตอนนี้เขามองคุณยังไงอยู่ ดูกันว่าอริศัตรูของคุณเป็นใครก่อน ดูซิ The Magician โอ้ True Love มา หกไม้เท้ามา The Fool มา อืม หนึ่งถ้วยมา เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ เอ่อ แม่บอกว่าอริศัตรูคุณน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนรักหรือเปล่าคะ เอ่อ เกี่ยวกับคนรัก คนรัก คนรัก The Star สิบดาบ อืม นะ Nine of Wands นะคะ สิบเหรียญ อริศัตรูของคุณไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ คนใกล้ชิด คนรัก คนในครอบครัว มันเหมือนกับว่าคุณน่ะเป็นคนเก่งนะ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนฉลาด คุณเป็นคน เอ่อ เป็นคนมีความกระตือรือร้น เป็นคนมีวิสัยทัศน์ คือเป็นคนมี มีอะไรที่ดูแล้วมัน มันน่าคบหาน่ะ ดูแล้วมันมีความเก่งอยู่กับตัว ใครๆก็รู้สึกว่า อาจจะชื่นชอบในตัวคุณก็ได้นะ แต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนที่เขาจะชื่นชอบในตัวคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นในครอบครัวหรือว่าที่ทำงานก็แล้วแต่ คือมันมีคนรัก มันก็มีคนเกลียด แน่นอนที่สุดมันมีคนหมั่นไส้คุณอยู่นะคะ ไม่งั้นสิบดาบมันไม่โผล่ขึ้นมาหรอก เหมือนศัตรูของคุณหนึ่งละ น่าจะเป็นเรื่องของคนรักของคุณนะ เหมือนเขาอยากจะทำลาย ทำลายความรักของคุณ ก็ให้คนระมัดระวังตัวในเรื่องของคนรักตรงนี้นะคะ เออ คืออย่าไป อย่าไปไว้ใจ ไว้ใจคนที่คุณรัก เพราะส่วนใหญ่น่ะ คนที่เป็นอริศัตรู คนที่จ้องทำร้าย คนที่จ้องเล่นงานคุณน่ะ มันไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกค่ะ เป็นคนที่คุณนับถือน่ะ เป็นคนที่คุณคิดว่าคุณรักเขาแล้วเขาจะรักคุณนะคะ อ่า ในเรื่องของประเด็นความรักนะ มันเหมือนกับว่า เขาเห็นคุณรักดี มีสุข เขาอยากจะทำลายชีวิตรักของคุณ ดังนั้นคุณก็อย่าไว้ใจใคร อย่าไว้ใจเพื่อน อย่าไว้ใจใครก็แล้วแต่ที่คิดว่าคนคนนี้จะคิดมาแว้งกัดคุณได้นะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อน เพราะมันมองในเรื่องของความรักประเด็นหลักเลย อย่างที่สองในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ในเรื่องของกิจการ ในเรื่องของมรดกทรัพย์สินนะคะ เหมือนเขามองว่าคุณ คุณอาจจะเป็นลูกรักหรือเปล่า ลูกรักแล้วได้ ได้ที่ดิน ได้ที่ดิน ได้กิจการ ได้เงินทองจากพ่อแม่ จากบรรพบุรุษดี และตัวเขาอาจจะได้แล้วรู้สึกว่าไม่ถูกใจ แบ่งมรดกทรัพย์สินแล้วมีความรู้สึกว่าผืนของคุณน่ะมันจะสวยงามดีกว่า ทั้งทั้งที่ ทั้งทั้งที่จริงๆแล้วมันก็อาจจะพอๆกันนั่นแหละ แต่ด้วยความละโมบของเขาไง เขาอาจจะมองว่าคุณอยู่สุขสบายอ่ะ คุณได้รับความรักอ่ะ คุณได้รับความรักจากพ่อแม่ หรือคุณได้รับ ที่ดินอะไรที่มันดี หรือคุณมีคู่รักที่ดีอยู่แล้วอ่ะ คุณไม่จำเป็นต้องเอามรดกทรัพย์สินพวกนี้ปะ มันลุมถึงคุณอยู่นะคะ เอ่อ จ้องนะคะ จ้องที่จะเอาในเรื่องของมรดก อ่า ทรัพย์สินของคุณอยู่นะคะ ในที่นี้อาจจะไม่ใช่เป็นแค่ตัวบุคคล แม่หมอว่าอาจจะเป็นลักษณะกลุ่มก้อนก็ได้เนาะ มันเหมือนกับว่าเขามองว่า ทำไมอ่ะ คุณอยู่เฉยๆ คุณก็ได้อะไรที่มันดีๆอ่ะ เขาควรจะได้มากกว่าหรือเปล่า หรืออะไรที่คุณได้มาแล้วอ่ะ เขารู้สึกว่าของคุณมันดีกว่า แล้วอยากจะ อาจอยากจะแย่ง อยากจะทำร้าย อยากจะทำลายของคุณไปนะคะ อยากให้คุณไม่ ไม่มีอะไรเหลือนะคะ พูดง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อ่า อสังหามรดกทรัพย์สิน นะ รวมไปถึงกิจการ ถ้าใครมีงานที่มันเป็นงานกงสีอยู่น่ะ อาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะกันนะ และศัตรูของคุณเขาอาจจะไม่ใช่ใคร อาจจะเป็นหุ้นส่วนหรือคนในครอบครัวของคุณเอง นะคะ ใครที่มีหุ้นส่วน หุ้นส่วนลงทุนกิจการอยู่นะคะ ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของหุ้นส่วน เพราะเหมือนเขาจะ จะไม่ได้ประสงค์ดีกับคุณสักเท่าไหร่นะ เหมือนเขาอาจจะอิจฉาหมั่นไส้ในความเก่ง <laughs> ความเก่งของคุณอยู่ เออ แม้ว่าคุณจะเป็นยูทูบเบอร์ แม่หมอก็มองว่ามันมีคน หมั่นไส้คุณอยู่อะ อยากจะพยายามทำลายช่องของคุณ อยากจะพยายาม discredit ช่องของคุณได้ เออ ดังนั้นนะคุณก็ อันนี้แม่หมอมองว่าคุณน่าจะ คุณน่าจะรู้นะคะ ว่าเป็นใคร คุณน่าจะรู้แหละค่ะ คุณก็พยายามสวดมนต์แผ่เมตตาไปให้เขาเยอะๆแล้วกันเนาะ คือพูดง่ายๆนะ ถ้าคุณไม่มีอะไรดี เขาก็จะไม่อิจฉาคุณ ถ้าคุณไม่มีอะไรดี เขาก็จะไม่อยากได้ของคุณ คุณเป็นคนมีความสามารถทำได้ทุกอย่าง คุณอาจจะเป็นหมอดูที่เก่ง เป็นยูทูบเบอร์ที่เก่ง เขาอาจจะหมั่นไส้คุณอยู่ลึกๆ แล้วก็อาจจะส่งบริวารมาคอมเมนต์ในทางที่ไม่ดีให้กับช่องของคุณก็ได้นะ คือมันถ้าตามเนี้ยมันเป็นไปได้หมด เขามองว่าอุ้ยแบบ ถ้าเป็นภาษาเหนือนะเขาจะมองว่า จังคุณน่ะเห็นแล้วมันหมั่นไส้น่ะโอ้ใครๆก็ดูจะลุมรักดูจะนับถือคุณดูจะศรัทธาคุณเนาะเขาหวังที่จะทำลายคุณอยู่นะคะเนี่ยระวังตรงนี้และคนคนนั้นเขาอาจจะเป็นคนที่คุณคุณเคยรัก เป็นเพื่อนสนิทก็ดีเครือญาติก็ดีผู้ใหญ่ก็ดีนะคะ ที่คุณรู้สึกเคยชื่นชมเคยนับถือเขาอยู่นั่นแหละค่ะมองภายนอกนะอริศัตรูของคุณเนี่ยมองภายนอกเหมือนจะ เหมือนจะดีอ่ะเหมือนจะเป็นพ่อพระเหมือนจะเป็นแม่พระเหมือนจะดีดีแต่ภายในใจเขาเนี่ยมันเป็นสิบดาบนะเขาอยากให้คุณแบบ ไม่มีเหลือเอออยากทำลายคุณอะแต่ทำลายแบบ เนียนๆอะอาจจะไปยืมมือคนอื่นมาทำลายคุณได้อันนี้ต้องระวังนะคะต้องระวังอย่าไปเชื่อใจใครเยอะอย่าไป โดยเฉพาะหุ้นส่วนเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือแม้แต่คนรักของคุณเองอ่ะก็ได้นะอันนี้ต้องระวังไว้ อ่ะทีนี้นี่นี่คือดาวอริคนอริอริศัตรูของคุณเนี่ยมองคุณอย่างไรเวลานี้มองแล้วหมั่นไส้ หมั่นไส้คุณเก่งเกินดีเกินสวยเกินหล่อเกินอะไรเงี้ย อะไรขัดเขาเรียกว่าขัดหูขัดตาเขาไปเสียหมด มองแล้วมันไม่เข้าตาเขาอะแต่เราไม่จำเป็นต้องเกิดมาเพื่อให้เข้าตาเขาหรือเปล่าไม่ได้ไปประกวดนางงามแล้วจะได้เข้าตากรรมการใครเออเราก็ไม่ต้องไปสนใจคนนั้นนะคะ อืม ต่อสิ ถ้าเป็นที่ทำงานนะแม่หมอก็มองว่าอาจจะเป็นเจ้านายหรืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณเองนะคะ ที่เขาดูจะ ดูจะเหมือนกับ อิจฉาคุณหมั่นไส้คุณไม่ชอบคุณนะอยากจะให้คุณออกจากออกจากที่ทำงานตรงนี้ไปนะคะ ถ้าคุณอยู่ได้ก็อยู่นะคะอยู่แบบเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ไม่ต้องไปสนใจเยอะนะคะ ถ้าคุณจำจะต้องออกเพราะคนนี้มันก็เหมือนกับคุณไปเข้าทางเขาเขาก็ชนะคุณนะถูกป่ะเอออยู่ให้เขาหมั่นไส้ไปค่ะให้เขาอกแตกตายจะดีกว่านะคะเขาเกลียดคุณใช่ไหมโผล่หน้าไปให้เขาเห็นในทุกๆห้านาทีให้มันรู้สึกอกแตกตายต่อหน้าคุณนะเออจะดีกว่าเนาะอือฮึ ต่อดีกว่า บางคนเนี่ยบางคนคุณเป็นแม่บ้านเฉยๆอะ แล้วคุณอาจจะมีสามีที่ดีเลี้ยงคุณเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเห็นแล้วรู้สึกหมั่นไส้ ไอ้นี่มันมันมันไม่ต้องทำอะไรหรอวะแบบสวยๆหล่อๆรวยๆมีคนเลี้ยงอ่ะมีสามีเลี้ยงมีภรรยาเลี้ยงก็แล้วแต่เนี่ยเขาเห็นแล้วเขาอาจจะหมั่นไส้ในความสุขสบายคุณอีกเนี่ยคือมันเหมือนกับว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในสภาวะไหนอ่ะไอ้อริศัตรูของคุณมันรอบทิศมันรู้สึกหมั่นไส้คุณอยู่ดีนะคะ อืม ก็เขาไม่ได้ไม่ได้มีดีแบบคุณไงเขาไม่ได้เก่งแบบคุณเขาไม่ได้โชคดีแบบคุณเขาก็เลยหมั่นไส้คุณก็เป็นเรื่องธรรมดาอืม อ่ะต่อนะคะ Page of Cup บางบางครั้งนะอริศัตรูอาจจะไม่ใช่ใครนะบริวารของคุณเองหรือบุตรหลานของคุณเองก็ได้นะคะ เออบางคนนะแม่จะฆ่าลูกอย่างเงี้ยโหยลูกจะฆ่าแม่อย่างเงี้ย เออลูกจะฆ่าพ่อพ่อจะฆ่าลูกเฮ้ยมันมีนะสังคมสมัยนี้มีเยอะมาก เออดังนั้นถามว่าอริศัตรูคุณมันก็อาจจะอยู่ในรอบรอบตัวหรืออาจจะเป็นคนที่คุณเคยอุปถัมภ์เลี้ยงดูเขาก็ได้ อืมดังนั้นก็ สมบัติอะถ้าคุณมีอะไรเนี่ย อย่าไปให้ใครรู้นะคะ ว่าคุณมีสมบัติอะไรเยอะแยะมากมายขนาดไหน มันจะไม่ปลอดภัยกับคุณ เพราะเท่าที่ดูแล้ว อริศัตรูของคุณนะมันคือคนใกล้ชิดตัวที่รู้การเคลื่อนไหว รู้การเงินการทอง รู้ชีวิตของคุณนั้นเฝ้าดูอยู่หน้าบ้านนะประมาณประหนึ่งว่า มี มีแมงมีแมลงเสือกอยู่ตัวหนึ่งคอยดูคุณตลอดเวลาเออประมาณนั้นนะคะมีหูตาสับปะรดจ้องคุณตลอดเวลาวันๆไม่ทำอะไรนั่งจ้องแต่คุณนะคะแล้วก็หมั่นไส้คุณนี่อริศัตรูคุณนะ อ่ะแปดถ้วยเหมือนเขาอยากจะให้คุณไปจากที่ตรงนั้น เขาคิดยังไงเขาอยากให้คุณ เขาอยากให้คุณล้มละลายเขาอยากให้คุณไม่มีอะไรเหลือเขาอยากให้คุณไปจากตรงนี้บางทีอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานโต๊ะข้างกันก็ได้นะเขาอาจจะหลงรักคุณแต่คุณไม่โอเคกับเขา <laughs> เขาก็เลยรู้สึกอุ้ยถ้าเธอไม่รักฉันเธอก็ไปไกลๆดีกว่าอาจจะหาเรื่องให้คุณอ่ะอยู่ตรงนั้นไม่ได้อีก หรือว่าอย่างที่บอกคุณเป็นคนที่มีความสามารถเยอะ เขาก็หมั่นไส้คุณอยากเขาจะพยายามที่จะกดดันคุณ ให้คุณอยู่ไม่ได้แล้วต้องไปจากจุดนี้ ทีนี้มันก็อยู่ที่ตัวคุณนะคะ ถ้ามันเป็นเพื่อนร่วมงานเนี่ยหรือเจ้านายผู้ใหญ่นะคุณก็แค่ปรับตัวคุณเองนะคะให้มีกัลยาณมิตรในที่ทำงานเยอะๆเอากัลยาณมิตรเป็นกำแพงในการปกป้องตัวคุณเองคือแล้วว่าเปิดเผยตัวเองให้กับผู้คนได้รู้ว่าเอ้ยคุณเป็นคนน่ารักนะคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนนอบน้อมถ่อมตนคุณเป็นคนพูดจาดีพูดจาเพราะ เข้ากับคนได้ง่ายเป็นคนสนุกสนาน เออเขาจะได้รู้แล้วคนอื่นเขาก็จะได้พูดต่อไงเออเด็กคนนี้มันก็ดีก็เป็นคนนิสัยดีเป็นคนน่ารักดีนี่เห็นไหมคุณก็จะมีคนปกป้องอย่าแบบว่าเก่งแล้วอ่ะอยู่แบบโลกส่วนตัวตัวเองนะคะถ้าคุณเก่งแล้วอยู่แต่โลกส่วนตัวตัวเองคุณจะมีศัตรูเยอะ อ่านี่บอกไว้ก่อนนะเนี่ยอริศัตรูของคุณอยากให้คุณ ไม่เหลืออะไรอยากแข่งแย่งของคุณมาเป็นของตัวเอง คุณทำอะไรเนี่ย เขาจะพยายามที่จะ เลียนแบบคุณ <laughs> เลียนแบบคุณคุณเคยเห็นคนที่ชอบเลียนแบบคนอื่นไหมโหน่ารำคาญมากเลยเนาะคุณใช่ปะ คือวันนี้คุณแต่งตัวยังไงเนี่ย แล้วมีคนชมว่าคุณสวยคุณดูดีสังเกตนะเดี๋ยวเขาจะแต่งตัวตามแบบคุณอะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณจะชอบอะไรเขาจะพยายามจำลองจำลอง ตามแบบคุณอะ ประเภทแบบไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองไม่มีไม่มีเอกลักษณ์ของตัวเองอะจะต้องเลียนแบบคุณทุกอย่างเพื่อเหมือนกับจะเอาชนะคุณให้ได้นะตามหน้าไพ่ แล้วทำให้คุณรู้สึกอึดอัดอะไอ้นี่มันเป็นไรต้องมานั่งเลียนแบบทุกอย่าง นะ มันจะมีคนประเภทนี้อยู่แล้วคุณคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่กำลังเจอเจอกับคนประเภทนี้อยู่ก็ได้ นะก็ ก็ช่างมันนะถือซะว่าเราเป็นดารานะดาราฮอลลีวูดแล้วกันโอ้มีแต่คนอยากจะเลียนแบบเดียวคนชื่นชอบ ขนาดไอ้คนที่เป็นอริศัตรูคุณยังต้องมาเลียนแบบคุณเลยเนี่ยคิดดูแล้วกันนะสุดยอดแล้วอะไรเงี้ยเออมองในด้านบวกนะคะ เพราะถ้าคุณไปอึดอัดกับเขาเนี่ยคุณจะอยู่ไม่ได้ อ่า The Tower เนี่ยเขาจะหาเรื่อง เขาจะหาเรื่องถล่มทลายคุณหาเรื่องทะเลาะกับคุณหาเรื่องทุกๆอย่างทำให้คุณอยู่ไม่ได้และอริศัตรูอีกอย่างหนึ่งแม่หมอมองว่าถ้าคุณเป็นผู้ที่มีอริศัตรูแข็งกร้าวถ้าคุณรู้อยู่แล้วเนี่ยให้ระมัดระวังการ การที่จะทำให้คุณเกิดอุบัติเหตุ หรือถึงขั้นชีวิตได้ เหมือนกับถ้าบีบคุณไปไม่ได้ มันก็จะทำให้แบบ แบบมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะคะ คือน่าจะแรงอยู่นะไอ้อริศัตรูของคุณเนี่ย ไม่รู้มันเป็นอะไรของมันนะ จิตถ้าจะวิปริต มันถ้าจะเกลียดคุณมากๆนะคะ อยากจะทำลายให้คุณสูญสิ้นทุกๆอย่างนะคะ ให้คุณไม่เหลืออะไร ไม่ว่าจะชีวิตครอบครัวความรัก ไม่ว่าจะเรื่องของการงานก็ตาม ทางที่ดีอย่าไว้ใจคนคนนี้ และถ้าคุณคิดว่าคุณมีหนทางที่จะย้ายจากตรงนี้ไปแล้วมันปลอดภัยกว่านะ เออ หรือมีโอกาสที่ได้เจอคนที่มันดีๆกว่านี้ คุณไปเถอะค่ะ เอ่อ ไม่จำเป็นต้อง ต้องอยู่กับคนเหล่านี้ก็ได้ ถ้ารู้สึกว่าสภาวะแวดล้อมมันย่ำแย่เกินไปนะ แต่ถ้าคิดว่า เอ้ย ฉันจะต้องอยู่ตรงเนี้ย เอ่อ พ่อแม่ฉันต้องดูแลอยู่ตรงนี้ กิจการฉันอยู่ตรงนี้ ก็หนึ่งอะ ระมัดระวังตัวนะ เวลาที่ออกเดินทางไปไหน เช็คยวดยานพาหนะให้เรียบร้อย มีกล้องวงจรปิดสักหน่อยนึง อย่าเอาสมบัติมีค่าอะไรติดตัวไปนะคะ จะดีกว่า แม่หมอมองเรื่องมรดกที่ดินด้วยนะ มันจะมีการทำลายล้างกันนะ แย่งชิงกันถึง ถึงขั้นสะบั้นหันแหลกเลยก็ได้นะ อืม โอเค เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าทำร้ายถึงชีวิตอะค่ะ นี่อริศัตรูของคุณ เหมือนเขาเฝ้ารอจังหวะอยู่นะคะ เฝ้ารอยามที่คุณเผลอนะคะ ทีเผลอ พูดง่ายๆ ดังนั้นคุณก็อย่าเผลอนะคะ จงมีสติกับตัวเองนะคะ แล้วก็ถ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรที่มันดูจะไม่ดีเนี่ย ให้แจ้งความเอาไว้นะคะ ก่อนจะดีกว่า ดูแล้วจะอันนี้ เออ ยังไง ยังไงแม่หมอก็มองว่าถ้าคุณโยกย้ายจากตรงนี้นะ คุณมีเกณฑ์จะได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ไปมีครอบครัวใหม่ ไปมีกิจการใหม่ที่ ที่มั่นคงนะคะ ที่มั่นคง สำหรับกรณีที่รู้สึกว่าอยู่ตรงนี้แล้วมันไม่ปลอดภัยนะ ไม่ปลอดภัยจริงๆ มันอริศัตรูคุณอาจจะไม่ได้มีคนเดียว แต่คือเป็นหมู่เลยอะ ขอเป็นเยอะเลยอะ เป็นสิบคน และที่สำคัญอาจจะเป็นผู้ที่มีทรงอิทธิพล สมมติว่าคุณคนเดียวอาจจะเจอเครือญาติแปดเข้าคน ลุมกระหน่ำคุณอยู่อย่างเงี้ย เออ แม่หมอก็มองว่าอย่าอยู่เลยค่ะ ถ้าไงก็ย้ายไปเถอะ เขาก็บอกว่าให้ย้ายเนี่ย ให้ย้ายออกมาให้ไวๆ เอาแค่สมบัติที่มีค่าของคุณติดตัวออกมานะคะ แล้วย้ายไปเริ่มชีวิตใหม่นะ คุณจะปลอดภัยกว่านะ มันอยู่แล้วมันจะไม่ปลอดภัย เพราะรู้สึกว่าศัตรูของคุณ มันกำลังจ้องจะทำร้ายคุณอย่างเขาเรียกว่าเผด็จศึก หรือพูดง่ายๆว่าถ้าโดนของเขาก็เรียกว่ากำลังจะอัดของอะ ลักษณะแบบนั้นนะคะ กำลังจ้องอยู่นะ จ้องโอกาสหาทางอยู่ ดังนั้นคุณต้องเซฟตัวเองให้มากๆนะคะ มาดูไพ่พระพิฆเนศให้คุณสักหน่อยหนึ่งดีกว่า อืม ดูมันจะหนักหน่วงจังเลย ดูคุณก็ไม่ได้มีพิษมีภัย แล้วคุณก็อาจจะรักเขาเอื้อเฟื้อเขากับทุกคนนะ คุณเป็นมิตรกับทุกคนคิด คิดโลกในแง่บวกมากๆเลย แต่ไอคนที่อยู่รอบตัวคุณเขาไม่คิดกับคุณแบบนั้นไง มันคิดตรงกันข้ามอะค่ะ หรืออีกประเด็นหนึ่งอะ คุณอาจจะแบบ เอ่อ เขารักคุณอะ แต่คุณไม่รักเขาไง คุณไม่เล่นกับเขาอะ ไม่เอากับเขานะคะ <laughs> ประเด็นเนี้ยเขาก็จะทำร้ายคุณได้นะคะ ให้ระมัดระวังนะ เพราะไพ่มันเตือนออกมาแบบว่ามันจะไม่ปลอดภัยนะคะ อย่า อย่าพยายามอยู่ในที่มืดเพียงคนเดียว อย่าเดินกลับบ้าน อย่าขี่รถกลับบ้านเพียงคนเดียวในทางเปลี่ยวทางมืดนะคะ ดูแล้วมันจะไม่ปลอดภัยนะ อยู่บ้านอะไรก็ล็อกประตูให้เรียบร้อย มีกล้องวงจรปิดสักหน่อยหนึ่งนะ จะดีกว่า คุณต้องเข้าใจว่าแรงหึงแรงหวงอะแรงอาฆาตความอยากได้ความริษยาของคนน่ะมันเป็นกิเลสที่น่ากลัวมากๆ เพราะความริษยามันก่อเกิดกิเลสได้ทุกๆอย่างนะคะสามารถทำให้คนหน้ามืดตามัวแล้วทำได้ทุกๆอย่างในถึงขั้นสิบดาบเลย The Tower เนี่ยทำได้ถึงขั้นแรงสุดด้วยนะ ดังนั้นน่ะ ถ้าคุณไม่ปลอดภัยก็ย้ายเถอะนะ ถ้ามันจะเล่นแรงขนาดนี้ เออ เขาบอกว่าแปดถ้วยบางทีคุณอาจจะได้โยกย้ายออกไป แล้วคุณก็จะปลอดภัยนะ มาดูดีกว่าองค์พระพิฆเนศอยากบอกอะไรกับคุณสักหน่อยไหมอะ อริศัตรูคุณนี่โอ้โห แรงจัง ขนาดต่อให้คุณเปิดช่องยูทูบเบอร์เขายังจะหาคนมาทำลายช่องของคุณเลย มาทำลายมาก่อกวนน่ะให้ให้คุณเสื่อมเสียได้ มันจะอะไรจะขนาดนั้นนะ เอ่อ เห็นไหมว่าเขาอะ อยากครอบครองสิ่งที่คุณมี ถ้าคุณเป็นผู้ที่ปฏิบัติฌานสูง เป็นคนที่มีองค์มีเทพสูง เขาพยายามที่จะ แย่งชิงเอาความรู้ความสามารถของคุณอะ ไปใช้ประโยชน์ของเขาเองอะดังนั้นคุณมีความรู้ความสามารถอะไร อย่าบอกคนคนนี้ เพราะเขาจะเอาความรู้ความสามารถของคุณเนี่ย ความรู้ของคุณเนี่ย เอาไปหาผลประโยชน์ของคุณเองแล้วทำร้ายตัวคุณได้ นะ ถ้าคุณเป็นคนเก่ง คุณมีความรู้อยู่กับตัว อย่าไป บอกความรู้ตรงนั้นให้เขารู้ เพราะเขาคิดไม่ดีกับคุณเนี่ยไพ่มันบอกว่าเนี่ย เขาอยาก อยาก เอาสิ่งที่คุณมีความสามารถที่คุณมี มาเป็นเครื่องมือในการ ในการหาผลประโยชน์ให้กับตัวเขานะคะ ซึ่งเครื่องมือตรงนี้มันอาจจะทำลายชื่อเสียงของคุณได้ นะคุณง่ายๆ มันไส้อิจฉาคุณนั่นแหละค่ะ อยากมีอยากได้แบบคุณ พอมันไม่มีไม่ได้แบบคุณ มันก็จะทำลายคุณและยกตน ยกตนเองให้เหนือคุณ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรอยู่ก็ตามนะคะ เลยถึงเรื่องของทรัพย์สินและความรักด้วยนะคะ ทรัพย์สินและความรัก ทรัพย์สินมรดกทรัพย์สินก็อยากได้ของคุณนะ เงินทองก็อยากได้ของคุณ ความรักก็อยากได้คู่ของคุณ อาชีพก็อยากได้ของคุณไป คือไม่อยากได้หมดทุกอย่างเลย ไม่คิดจะทำอะไรเองอะเห็นแล้วก็หงุดหงิดแทนเนาะ <laughs> แม่หมอใส่อารมณ์เต็มที่ คือมันเฮ้ยปัญญาจะไปทำอะไรของตัวเองหรือไงถึงต้องมาแบบพยายามที่จะแย่งของคุณอย่างเงี้ย คือคลิปเนี้ยเป็น random ของใครก็ไม่รู้ แต่แม่หมอมองว่าคุณกำลังรู้สึก รู้สึกอึดอัดกับตรงนี้ และคุณกำลังจะไม่ปลอดภัยจากตรงนี้ ดังนั้นคุณต้อง save ตัวเองให้มากๆนะคะ แม้แต่ไพ่พระพิฆเนศก็ออกมาบอกตรงนี้ แต่ไพ่พิฆเนศก็ยังบอกว่า อะไรที่มันเป็นของคุณ บุญบารมีที่คุณสั่งสมมา ความสามารถที่คุณมากับตัว หรือองค์เขาให้คุณ หรือทรัพย์สมบัติใดๆที่เป็นของคุณ ยังไงมันก็เป็นของคุณ ไม่มีใครที่จะมาแย่งความสามารถหรือโชคชะตาของคุณไปได้ ต่อให้เขาพยายามที่จะเลียนแบบและทำลายคุณทุกอย่างมันก็ทำลายไม่ได้ เพราะที่สุดแล้วคุณก็จะยืนหนึ่งอยู่อย่างนั้น คุณก็ยังยังปลอดภัยอยู่ แต่ไม่ควรที่จะไปอยู่ให้เขาปะทะหรือกระทำกับคุณไง ถ้าองค์เขาบอกว่าย้ายคุณก็ย้ายนะ จะดีกว่า อ่า The Nature <coughs> เอาเป็นว่าเขาบอกให้คุณว่าองค์พระพิฆเนศเขาบอกว่าณตอนนี้แน่นอนอริศัตรูมันจ้องคุณแบบในทางที่ไม่ดีเลยเขาวางแผนไปช็อตๆดังนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำคุณก็ต้องวางแผนของคุณอะลำดับความสำคัญในชีวิตของตัวคุณว่าอันดับแรกคุณควรจะทำยังไงถ้าคุณมีสัตว์เลี้ยงอยู่กับตัวคุณต้องโยกย้ายคุณจะทำยังไงถ้าคุณจะย้ายจากคนเนี้ยคนกลุ่มที่มันพยายามจ้องคุณอยู่เนี่ยคุณจะไปยังไงจะนั่งแก๊บยังไงจะหาที่อยู่ยังไงคือเตรียมการให้พร้อมแหละค่ะแล้วก็ออกเดินทางโยกย้ายแบบ ไม่จำเป็นต้องให้ใครรู้นะคะแล้วคุณก็จะปลอดภัยแล้วอะไรที่มันเป็น เป็นความสามารถของคุณ คุณอย่าไปถ่ายทอดหรือบอกให้กับคนคนนั้นคนที่เขาจะเอา วิชาชีพความรู้ของคุณเนี่ย ไปใช้ประโยชน์ในทางที่ไม่ดี และก่อความเสื่อมเสียให้กับคุณนะอันนี้ต้องจำไว้อย่างหนึ่ง อีกสักใบได้ไหมอ่ะ หยิบขึ้นมาแล้วกันเนาะ ความรักความเติมเต็มอ๋อเอาเป็นว่าถ้ายังไงแล้วเนี่ย องค์พระพิฆเนศเขาจะบอกว่าไม่ว่าคนกลุ่มนี้จะเกลียดชังคุณขนาดไหนสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์พระพิฆเนศเขารักคุณ และเขาจะดูแลคุณเพียงแต่คุณต้องมีสตินะคะแล้วก็ลำดับความสำคัญแล้วค่อยๆแก้แล้วค่อยๆทำค่อยๆไปอยู่ในขยับขยายไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยชีวิตของคุณที่สุดแล้วเนี่ยจะได้รับการปกป้อง จะได้รับการปกป้องจากสิ่งที่มองไม่เห็นก็คือจากเบื้องบนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคุณจะได้ย้ายไปอยู่ในชุมชนที่คุณอยู่และปลอดภัยนะคะอาชีพใดๆที่คุณทำมันก็จะเจริญรุ่งเรืองคุณจะมั่งคั่งคุณจะอู้ฟู่อะค่ะจะมีมรดกมีทรัพย์สินมีทุกอย่างที่ยังไงก็ยังเป็นของคุณอยู่ไม่มีใครจะเอาจากคุณได้ เข้าใจว่าผลกรรมที่สุดแล้วมันก็คงสะท้อนไปหาเขานะคะไปหาอริศัตรูของคุณเองนั่นแหละ คุณก็แผ่เมตตาไปให้เขานะคะไม่จำเป็นต้องไปทำร้ายเขากลับอะค่ะสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายเนี่ยแผ่ไปให้เขาเยอะๆนะคะจะได้ไม่ต้องไปจรเจอกันอีกชาติภพหนึ่งหลุดหลุดกันไปเนาะโอเคนะคะยังไงก็ระมัดระวังตัวและดูแลตัวเองนะคะเพราะอริศัตรูมันจ้องคุณตลอดเวลาเลยอยู่ใกล้ตัวคุณนี่แหละค่ะแม่หมอเชื่อว่าคุณรู้ดีว่าเป็นใครนะอ่ะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ